สาคูใบเตยนะคะวันนี้หนูดีสิพามาเฮ็ดของหวานค่ะ ของหวานสาคูใบเตยมื้อนี้ค่ะ อันนี้สาคูนี่บางคนเพิ่นก็มักกินแบบใสๆเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหนูดีสิมักกินแบบตะกบตะเขียดค่ะ ให้มันมีคล้ายๆไข่กบ ไข่เขียดบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ใส่มันเทศพร้อมค่ะ มื้อนี้สิพาเฮ็ดของหวานค่ะ สาคูใบเตยใส่มันเทศค่ะ กินของคาวกันมาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามากินของหวานกันบ้างค่ะ หนูดีใส่ข้าวโพดนำค่ะ ใส่ข้าวโพด ข้าวโพดนี่ต้มสุกแล้ว สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาข้าวโพดลงลวกค่ะ ลวกน้ำร้อนนำ หลังจากนั้นหนูดีก็สิเอาไปล้างออกค่ะ นี่ มันเทศหนูดีสุกแล้วค่ะ สุกพอดี หนูดีก็เอาข้าวโพดลงต้ม ใส่น้ำค่ะ แล้วหลังจากนั้นหนูดีก็สิเอา ไปล้างออกเนาะค่ะเนาะ ยินน้ำออกค่ะ อันนี้สาคูของหนูดีค่ะ เป็นตะกบตะเขียดแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ แล้วก็สิไปล้างน้ำออกเนาะค่ะเนาะ ล้างน้ำแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะสิได้เป็นตากบตะเขียดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ข้าวโพดที่หนูต้มแล้วค่ะหนูดีก็ยินน้ำออกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับมันเทศค่ะ มันแก้วบ้านเฮาเอิ้นบ้านมันแก้วเนาะค่ะ อันนี้สาคูที่หนูดีต้มแล้ว อันนี้ก็เครื่องปรุงที่หนูดีสิใส่เนาะค่ะเนาะ กะทิสดค่ะมื้อนี้ แบบนี้เลยค่ะ ยี่ห้อนี้แซ่บค่ะ หนูดีเลยสิเอามาเฮ็ดของหวานสิใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ นี่น้ำตาลปี๊บของหนูดี ใส่น้ำตาลปี๊บ ก็ใส่เนาะ หนูดีก็สิใส่น้ำตาลทรายไปนำค่ะ ประมาณนี้นะคะน้ำตาลปี๊บกับปนน้ำตาลทรายค่ะหนูดีใส่น้ำตาลทราย1ลิตรเนาะค่ะเนาะ1ถ้วยตวงค่ะ ตามไปด้วย น้ำตาลปี๊บ ของหนูดีค่ะ หนูดีก็สิเอาลงเคี่ยวเลยล่ะค่ะ จัดการเคี่ยว เคี่ยวน้ำตาลให้มันละลายเนาะค่ะเนาะ เคี่ยวน้ำตาลให้มันละลายค่ะ วันนี้เราจะมากินของหวาน เพิ่มความอ้วนค่ะ โอ้ยโดนๆกินเที่ยนึงคือสิบ่อ้วนเนาะค่ะเนาะ
หลังจากเคี่ยวน้ำตาลละลายแล้วเนาะค่ะ หนูดีก็สิใส่ข้าวโพดกับมันเทศลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วหนูดีก็สิตามไปด้วยกะทิค่ะ
ของหนูดีแล้วค่ะ
กะทิสดเนาะค่ะเนาะ ใส่กะทิสดลงไปค่ะ
กะทิสดค่ะ
แบบนี้เลยค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ของหวานหนูดีมื้อนี้ สาคูใบเตยมันเทศค่ะมื้อนี้
กะทิหอมหอมค่ะ หอม สุดยอด หวานกลมกล่อมพอดีค่ะ อดใจบ่ไหวค่ะ หนูดีขอใส่ขิงนำเด้อค่ะเด้อ จะได้กลิ่นหอมค่ะ หอมน้ำขิง เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ หอมกะทิ น้ำขิงเลยค่ะ ใส่ขิงลงไปนำจักหน่อย หอมกะทิสดค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ
ผู้ใดมักกินไข่ก็ใส่ไข่ไปนำเนาะค่ะเนาะ หนูดีมักกินไข่ค่ะ หนูดีก็ตอกไข่ใส่ลงไปนำค่ะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณรักนะ ขอบคุณรักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด พ้อกันเทปหน้าเด้อค่ะเด้อ ว่าหนูดีสิพามาเฮ็ดหยังกินค่ะ ดีต่อสุขภาพค่ะ